คนอะไรผ่าบุเคียน
บ่มี
เสือกฟางไงรถ
ไปหาเอาน้ำไม่เท้า
ฮะ
ไม่เท้าใส่น้ำพุน
โอ้สิไปเอาคอน้ำไม่เท่าใจที่เฮือนของน้องแตวเนี่ยตั้งพอสร้างเพิ่นกะถือว่าไว้เฮ็ด มือเดียวเนาะเทอันกอผานี่ขึ้น บืนพร้อมเทคาน ไม่นี่อาจสิบ่พอเดี๋ยวไปแป้นนี่เนาะ โต แบ่งครึ่ง สิแบ่งครึ่งก็ได้เนาะ ห่วยมันเกิดก็ได้หลายแสนเติบเลยนี่ โดย มื้อนี้เป็นวันที่ว่ามีความสุขมื้อนี้ ตั้งแต่เกิดมาในชีวิต เนาะ เกิดมาในชีวิตเราบ่เคยเป่าเค้กวันเกิดปีแรก แต่ว่าดีมุกดีใจหลายเนาะน้องเนาะ
ปีนี้เป็นปีที่โชคดีที่สุด
เป็นปีที่ว่าโชคดีที่สุดหมดปีนี้ มาพร้อมโชคมาพร้อมเพื่อนพร้อมชาติเนี่ยมาพร้อมมันทั้งผู้รักผู้ใหญ่เพื่อน ที่ได้สุดซอยเข้ามาเนาะ เปิดภาพมาตอนแรงๆพี่น้องตกเย็นเนาะทั้งแต่พอเราเริ่มลงมืออีกแล้ว ช่วงแรงๆนี่ใครอยู่แต่ว่าเพราะมีหน้ายิ้มแน่ตอนเช้าเว้าน้ำเด้าดังบุปากน้ำ โดย อ่ะกับสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่สุสุสุคน มื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ยกับพ่ออยู่เรือนของน้องแตวคือเก่าคือเดิมเนาะ โอ้ สบายดีอีกรอบเด้อพ่อเด้อโดยมีหน้ายิ้มแน่ไม่ดีเนาะพ่อเนาะ
โดย
กินตอนมื้อเช้านี่โดดเอาเค้กไม่กินยังบ่ยิ้มวะ ไวแล้วมันเด็ด
จักยิ้มบ่ไหวประยันเพื่อเขาห้อยยิ้ม
<laughs> ยิ้มได้ว่าได้หน่อยเหือย่อยเขาบรรดา
โดย
ตาอีกปัญญาอีกเนาะแสบซ้ำ ตอนแดงๆนี่ลมห่วยๆก็คักอยู่ตอนนี้ เติมน้ำบอกกาแฟพอ
กินแต่เอ็มร้อย
กินได้หลายเมื่อแดงตาข้างเมียว่าเป็นยังมาเลยเนาะกินหลายขวด
ครับโอ้ถ้าได้คำได้แหละมันจะรับแล้วได
โอ้
จะกินกาแฟกะคือเก่าแต่ว่าเฮาเฮ็ดเวียก ฮอดยามนอนเลยได้นอนพักผ่อน
แบบเดียวกับทพอในเฮือนเราบอกว่าไปกินกาแฟแล้วบ่อยากนอนบ่ค่อยกินเท่าไรคืออยากนอนกูเทื่อแล้ววะ
ฮอดยามเลยจะลุกลุกไปโลดเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน 4-5 โมงแล้วลุก
เลย
ไป
กินยังก็บ่อยู่ธรรมดาอยากนอน
เอาเคยกินแหละมันมีเชื่อเลย กินแล้วก็นอน
<laughs>
พวกบ่ได้กินบ่ได้
วันนี้อาจสิก่อแต่ตัวนี้แล้วเนาะพอเนาะอาจแล้วก็เบิ่นนี่
ก่อนเลยกะ บากเสาเลยกะแล่เล็กนะ
แดนเด็ก
โดยแล่เล็กละมัด กันหัวค่ำแล้วเข้าแบบแล้วถอกเลย
มัด โดยถ้าวันนั้นกับเบิ่นยังทอกเนาะ
สิเป็นมือถึงแล้วสิได้เข้า
จะได้ เทคานเทหยังแล้วทัวก็ฟังเบิ่งเนาะ เรื่องดินเขา คุยกับทีมงานอีกเทื่อนึงทางใด มีหรือว่าทางใดบ่มีเนาะคุยกันพ่อพี่น้องไป เรื่องเอาดินเขาให้ทั้งพอแล้วก็สิไว้นี่ก่อน อ่ะ เนาะ
เจ้าคือว่าสารวัตร
โอ้ทางพุ่นโซเดกันเรื่องอันน่ะอัตตปือสารวันอยู่ เนาะ
บ่เรา ผัวก็แล้วอยู่ผัวแล้วอยู่ อ๋อจะปือ
มีบอดี้คนเดียวแหละว่าอ่านสารวัน
อ๋อ มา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 ได้
<laughs> โดยสบายดี
มามามา
ชาวบ้านมันจักต่าง
มามา หมูมีดอก
อยู่ป่ะ
มีดอกมีแต่ดงเห็น
อืม
เด้อกินข้าวกับ
โดย อันยังนี่นะ คอยเบิ่งแต่รถนะได้
อันนี้ ผักกูดไฟแดง
ทอด ทอดกลางแดด
แต่ว่ามันแดงครับเนาะ
คอน เลือดกิน ผิดพลาดเทคนิคนิดนึงว่าสิเฮ็ด เดี๋ยวเอาฟิลเตอร์เอา
รสชาตินี่
ผักกูดไฟแดง โอ้
ว่าสิเฮ็ดคือผักบุ้งไฟแดงนะ
โดย
มันน่ะบ่ได้เนาะ
คอนกุ้มเออ
เจ้าเจ็ดลูกไปบาดบ่
เออ
เค้กกันยังอยู่
ลงเฮ็ดใหม่ก่อน
เค้กกันยัง น้องแต๋วซื้อไม้ก้อนใหญ่กินบ่เบิด
ย้อนวันเกิดอีกบ่น่ะ
ฮะ
ย้อนแท้มันนี่
มื้อนี้ได้มื้อวันเกิดเราแท้บ่ดีเลย
เกิดบ่น่ะ
เกิดแท้เราเลยวันนี้นะ
แต้ว
จะบ่ได้ยินบ่เราประกาศอยู่ เกิดเดือน 11วันที่ 12วันจันทร์ครบ
31 ปีป่ะนี่ เข้าไปปีนึงล่ะ
เอ๊ะต่อ
อืม
จะเบิ่งเนี่ย
ทางหัวเตียงเอาชื่อ
31เฮ้ย
กุ้งกุ้งกุ้ง
เออ
มามาเดี๋ยวมันว่าเรียกออกบ่
บืนพุ่นนะบืนกับซื้อ
ค่อยเอาเลยฉลองวันเกิดน้องแต๋วเรา
ไทยไทย
ไทยว่าบืน โอ้มันมีมือแท้เลยแต่อันนี้เนาะโบเป่าเค้กก็คือเป่าแต่เว้นแต่เวียงแท้
เอ้า
เอาเราบ่ได้อยู่ครับ
บ่ได้อยู่คำคือหมู่เด้ เอาแบบเอาค่อยนะเอาหน้าที่สะดวกค่อยนะ <laughs> เอาสะดวกตอนใดค่อยเอาตอนนั้นเลย
แต่เว้นแต่เวียงแท้สิเนาะ
โดย เพราะว่าเอาความสะดวกนี่ก็
นี่บ่ได้ไร เบิดมือก็ข้างยังหั่นนะ
เอาขอบใจมายังขอบใจขอบใจ
ทางได้บัดนี้ โอ้ขอบใจเด้อที่มากินน้ำเรา
มีไผผูกคอต่อแขนให้ละบ่ มีอยู่บ่ ไผ
โอ้ยบ่ได้บ่ล่ะ
เรียบร้อยบ่ล่ะ บ่ยาวยังบ่ยาวนะ
มีอยู่บ่ไผ่มาพอสิผูกให้มา
แล้ว
เอายังผูกค่ะ ใช่ปะ คนนอนยอๆไปเลยเนาะ
เราบอกว่านาย
หาจุดทาง
ยัดใส่ถุงเสือเลย
มื้อนี้วันที่ 12
เดือน 11
เดือน 11เดือนพฤศจิกา โอ้เจ้าเกิดเดือนนี้เนาะ เออ ดีบ่บ่อาจารย์เกิดมื้อนี้
ดีเลยเพราะว่าข่อยเกิดวันจันทร์เนี่ย ข่อยก็ว่าบ่ดีเนาะ
อ๋ออีหยังอันนั้น
เอามื้อนี้วัน โอ้ไป
อ๋อมาเดทเทพบาทนี่
บ่เกี่ยวมันแต่เราเกิดอีหลีเจ้าเกิดมื้อวันหยัง
เราเกิดวันจันทร์ล่ะ
มันเอามื้อเดียวกันบ่
เนี่ยก็ดีบัด
อ๋อ
เมื่อใดก็ดีบัดเด็ดพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ที่เฮาเฮ็ดเฮาทำ
เกิดวันจันทร์ อาวุธเกิดวันหยัง
แม่น
วันอาทิตย์ โอ้เมื่อเดียวก็บ่ต้องมีบ่ยาเกิดวันเสาร์ บ่ดีเด้
บ่ได้เกิดวันอังคาร
ข่อยเกิดวันพฤหัส
เกิดวันอังคาร
น้องพิงเกิดเดียวกับพ่อวันอาทิตย์
มันหยังกัน
โอ้วันหยังก็อยู่กับ
แม่
ผู้คน
อยู่กับการประพฤติโตประพฤติตน
แมน
เนาะ
บัดไปสีนั่น
ไปหาไผผูกแขนมาไปเพิ่นจะผูกแขนให้เจ้าไปแสดงมา
ลุก โอ้ลุกเก่งเลย
ฮะ
ลุกไว้ยังไง
เอา
เป้าแน่ตะเวนเลย
เอามื้อสันวันดีเนาะ
โอ้
มื้อวันเกิด
เลย
ว่า
โอ้
วันเกิดเป็นวันสำคัญไหนวันเกิดนี่
มันเกิดเรา แมน อ่ะเนาะ พอดีนี่มักเนาะในตะเวนนี่
บ่แต่ว่ารสนี่มันหวาน
เออข่อยบัดเก็บ
ไปเฮือน
ผมต้องกินงั้นเรากินนั่นเรื่องตลอดนะ
ไปเฮือนอาจารย์คือนี่ก็ใส่ แต่ว่ามันหวานอีกแล้ว
นี่อาจารย์ยังมีมากเลย
เราว่าเราสิมาอยู่นะแต่บ่เห็นเพิ่น
เราจะมาบ่เห็นเนาะ
อาจสิเคลียร์เครื่อง
มาอยู่ ยันเราอยากนอนเนี่ยแหละเราก็ได้
บุญแล้วป่ะ
บุญบ่แม่นบุญเล่า ข่อยก็เว้าช่องเทื่อแหละ
บุญเจ็บประตูแล้ว
ไปงาน
เอ้าเมื่อนั้นข่อยว่าว่าหยัง
ไปชงสการอาจารย์ข่อยว่า
<laughs> เมื่อนั้นข่อยว่าป้าพี่น้องว่าเข้าไปกินท่านน้ำอาจารย์ก่อนว่าเข้าไปกินท่านได้
เออ เออ
ไอ้น้ำอาจารย์เข้าไปกินท่านน้ำอาจารย์เล่าก่อนบอกโอ้ยขอโทษขออภัยว่าเข้าไปกินท่านน้ำพ่อเฒ่าเล่าอ่ะ
เออ
เปรี้ยว
มันนอนนอนย่อบ่ได้เราน่ะ
มาบ่ทัน มาบ่ทันครับ บ่ได้ไป
เป็นหยัง
ตั้งแต่
อันเดืองๆนี่คืออหย่าง
ใคร
อันน้ำนี่เด้น้ำมัน
นั่น
โอ้ย
ก็เพราะแบบคนจ่อยกินคนช่วยกินว่า
สะเทือนได้ทางนี้
กระเทือน
พอกินแพงถึงแซ่บแซ่บ คือว่ากินบ่ได้อยู่
กินบ่ได้เลย อ่ะเนาะ
มีแผนขึ้นเหนืออีกมื้อได้หาเจ้า
ทั้งเมืองที่หามือนะ
อีกสี่หามื้อเนาะไปให้ทางบ่จันกินข้าวกินน้ำก่อนบาดนี้
ลงเฮือนแล้วเนาะ
มาเบิ่งทางพอสร้างเนาะ ทางน้องแต๋วก็ไปค้นนั่นว่าผายผู้แคนคลุกคลุกเครืออยู่ตอนนี้
เดี๋ยวให้เราหาก่อนสบุญได้
ค้นไม่ง่าย สามธงคุณกระเป๋าแล้วก็ค้นอะไรผายผู้แคน
บ่มี
เสือกฟางไอ้รถ
ไปหาเอาน้ำไม่เท้า
ฮะ
ไม่เท้าใส่น้ำพุน
โอ้สิไปเอาคอน้ำไม่เท่า อ่ะมีบ่มีก็ไปหาก่อนเราอะเนาะ
โอเค
ไปไป โดย อ่ะบาทนี้ โอ้ น้องแต๋วไปหาไผ่ผู้แคนก่อนเนาะ
ว่าบ่ย่านทำนี่ บ่ บ่พึกจิกนี่
เสาละตู้เสาละฮะ
ยันชนเชาอ่ะนะ
เอามา
โดยสบายดีพ่อตู้
สบายดี
โดย จะเอายังมากินนี่
ฮะ
เอายังมาเมื่อกี้นี่
ว่าอยู่ในรถมันละทั้งบกกล้วยทั้งบยังเอารถอยาก
โอ้อยากเอารถ
เอารถ
โดยอิ่มนะบ่บุญ โอ้นี่ว่าจันนะ
ผมเป็นลุงกินแล้วกว่า
โอ้ให้โอกาสลุงบ่
โอกาสลุงก่อน
โดยคุณว่าไปต้นของข้าวคุณว่าวันนี้
นั่งคือว่าอยู่หันมันแห้งบ่
เด้ผู้
ไปก่อนเลยค่ะ
โดย นะ อยู่หันมันแห้งแล้วอะ ตอนนี้พ่อพี่น้องเลยทางกอแอลกอยางขึ้นไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ คน ตัดเด็กตัดเวอร์เนาะ ตัดแล้วตอนนี้ <laughs> พวกคืออย่างง่ายแท้เราอะ
ตามมึงดูไฟฮะ
ได้ ตาสร้างนะเหยียบเบิ้งนี่เลยกระโบเนี่ยคำคดเลยขอยอม เหยียบไหม
ยับได้พอเอ้ย โอ้นั่นเนาะย่านอยู่แล้วอ่ะ
บ่ทางไหนก็ปาดบ่ เออ ปาดกันบ่ทางไหนหรือว่าบ่ปาด ทางนี้ปาดกันบ่
เออปาดที่อมเล็ก
ยันว่าใช่ทางนี้เลยแบบนี้เลย
เออ ขัดกันแล้วก็ เบ็ดเข้าไปแล้วเอาปอกขัดกันอยู่
ปาด ไอเอาเด็กกรอบเล็กเนาะ กำลังตัดลวด ย่างนั่นประตูน
ฮะ
ย่างนั่น
ว่าสิเอาลำโพงไปฟังสิดอก
มีบ่ลำโพง
ประเด็นตะกล้องมันซื่อ
โอ้โดยสบายดี
สบายดีครับบุญ
โอ้ลำโพงมาแต่ไสนี่
เอ้าก็จังว่าเห็นแต่กล้องเพิ่นน่ะ
เอา
โยบรรยากาศแดดนอนจังซี่นี่
ไปฟัง
เนาะ ลำตั้งวายต้องลิ้นต้องมาได สิยวกก็ยวกได้เนาะ
สวยเนาะคักปัญญังแล้วเนาะ
โอ้ย
แต่ว่าบ่ไหวแล้วอากาศร้อนแบบสิต้องอากาศบดกว่านี้หน่อยนึง
เอาลงอีกหน่อยนึงแม่นบ่
โดย
ยับเลยอีกหน่อยนึงเนาะ
แม่นแม่น
เอาเพิ่นคือตัดนะครับ
พอสิใช้เด็กเด้
อ๋อ
แม่เพิ่นตัดเช้าถิ่มเด้
เนาะก็นึกว่าตัดเสาทิ่มนะ
ครั้งแรกข่อยก็เข้าใจว่านั่นน่ะเพิ่นสิเป็นเด้บากเพิ่นเอิ้นมาบากเด็กบ่มองอะไรเอาเด็กเกี่ยวเสาเด้
โอ้
ถ้าเฮาบ่ปาดก่อนมันก็สิเอาเด็กใส่บ่ได้
มองว่า มัน สิสูดลงว่าซั่นซะ
โดยแม่น ไปฉันบ่ไหวแล้วแดดอะไรนี่เนาะ
โอเคโอเคแดดจ้ำ
โดย
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
พอตูนหาลำโพงฟังเลยทั้งนี้
อยากฟังอยู่นี่มันจักอยู่แต่พุทธก็จังว่านะ
มีแต่กล่องเป่า
สาวจ้อยเอาไปเชื่องเลย
เด็กลา บางที โอ้ เนาะ บางเด้อของหมอตูนนี่เนาะ เอ้า
โดย ใจขอบใจ
โดย จะไปนัดให้มันตรงแล้วบาดนี่ เส้น ใหญ่คักอยู่เด็กลานี่ เส้นได้70พอได้พอไอ้นี่
นี่ได้
โดยเฮาได้ซื้อมาส่วน ซื้ออยู่ตลาดอันว่าดงเห็นใกล้ๆห้านทองนะห้านใหญ่ๆนะ
นี่ได้ เอาละบ่คล้องได้เฮือนดอกแบบนี้เลย
<laughs> สิพอได้กับพอแห้งเลยเนาะ เอ้า
เล็กนี่ยังพอแห้งอยู่นี่
เด็กเส้นนี่เท่าไหร่ก็20 เส้นบ่แล้วก็เด็กปอกแล้วก็ไม้แป้น ลวดตะปู ตกอยู่3 ล้านปลาย เฉพาะอันน้อยๆนี่กะ ที่อยู่ในกล่องนี่นะ เป็นความพ่อว่านะสิของเล่นในเฮือนในซานนี่บ่ได้ดอก ถ้าเช็ดเฮือนกูมื้อนี่ปูนกระสอบเกือบแสนได้
สิเกี่ยวใช่ไหมไม้ก็เบิดเลยบาดนี้
แม่นอีหยังพอนี่
จังหวะ จักมันหยังนู้
เออ อีหยังบ่ฮู้เนาะบายเบิ่งคือใบตองแต่เบิ่งแกจักจังได พ่อคนในบ้านนี่บ่พ่อ โอ้ เฮ็ดใครอยู่คนในบ้านนี่ยังบ่ได้น่ะไปไกล เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ในบ้านเราเองเลย
ใกล้ มันอยู่ใกล้อยู่กับแต่พอเฮ็ด
โดยถ้าไกลนี่ก็รถลาเนาะน้ำมันรถน้ำมันลาอีกก็ลำบาก
ว่า
โดย อ่ะเนาะตอนนี้ก็ ทางพ่อเพิ่นเอาเด็กไปดัดให้มันตรงบัดนี้แล้วก็สิมาใส่คาน ใส่คานให้ยังอะไรพ่อพี่น้องเอ้ย ทางน้องแต๋วก็ไปหาผายบุแคนผู้ จะเป็นผายบุแคนเลย อ่ะเนาะ นี่มาเป็นแล้วก็ เรื่องพ่อนี่ก็บ่ได้พ่อดอกเทคานนี่เพิ่นสิเทไปตีแบบใบเทไปอันในส่วนหนึ่งก่อน แล้วเพิ่นจัง แห้งจากคานนี่ไปแล้วก็จังแกะไปใส่คานอื่นอีกเนาะ โดย โอ้ปาดไว้มันบ่ได้เอาเกี่ยวเด็กกันบ่พอ
แม่น
โอ้
มี
ถ้าบ่ปาดนี่มันก็สิเห็นเด็กมันก็สิบ่อยู่
เบิ้ล มีบ่
อืม
ปาดรถ
มื่น
บอกที่ให้เยอะ
ตัดเหล็กเบี้ยแล้วตัดเหล็ก
ฮะ
ตัดเหล็กสับก็รอด
นั่นเลย ยากสว่านทั้งเบิดเฮาเคยเห็นนี่
เอาเหล็กครับจะปูก็ได้จับเอา
นี่ตัดเอาเหล็กนี่
ไม่ยักแยกนะ
เอาใบตัวนั้นผมมาตัดเอาเครื่องตัวนั้นผม พวกเครื่องตัวนั้นมาตัด
ปาดละบาดเนาะ เลย กำลังปาดชาวทิมเราอ่ะมันสูงโพด ตัดทิมเลย โอ้ ก้อนนุ่งก้มบาดนี้เนาะ โอ้ยกะสีประมาณนี้เพื่อนพี่น้องเพื่อนน้องแต๋วเนาะ ทางสร้างเพิ่นมานี่ ที่อันโกนี่แล้วก็แล้วก็สิตัดเด็กตัดหยังนิ่งเด็กไว้เนาะตามเสา ตีแบบไว้ ถ้าพร้อมกะ แม่นในได้เทไว้แล้วถ้าบ่นั่นก็สิเฮ็ดคานไว้ก่อน เนาะ โอ้ย แม่นแล้ว มันธรรมดาได้แต่พอ
ชุดเพิ่นแล้ว
สุดอำเภออีกถ้ามีอย่างอัน ต้องแล่นไปหาเพิ่นนี่ ในโฮมบ้านก็ซ้ำบ้านเฮาก็แม่นผู้บ้านมาเก่าเนาะ ว่า อดีตผู้บ้านจนได้เป็นในโฮมบ้าน
เจ้าเคยเป็นผู้บ้านมาอยู่ว่าก่อน เคยเป็นแต่อันผู้ยังกับผู้น้องนี่เจ้าเป็นตอนนี้
โอเคในโฮม โอ้ อ่ะเนาะ กำลังเอาสร้างเอาอันนี้มาพ่อพี่น้องเอ้ยเอาเด็กเอาหยังมาดัดบะนี่ดัดให้มันตรง อ๋อ คานหนึ่งสองเส้นคานหนึ่งสองเส้นเนาะ เลย กะจากไหนกะขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะที่เข้ามาเป็นกำลังใจที่เฮือนของน้องแตวเนี่ยทั้งพอสร้างเพิ่นกะถือว่าไว้เฮ็ด มือเดียวเนาะเทอันกอผานี่ขึ้น บืนพร้อมเทคาน ไม่นี่อาจสิบ่พอเดี๋ยวไปแป้นนี่เนาะ
เด้อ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 
เด้อว่าเสียงเลย กำลังสิรัดเด็กบาดนี่ รัดให้มันตรง
ไปพี่น้องเอ้ย
ให้ทางไหนทางไหน โอ้ โอ้ ไปเดี๋ยวน้องแตวเล็กน้อยเนาะ อ่ะเนาะ โดย โอเคเนาะเจ้าของเฮือนมาเลยให้มาแบ่งกันให้ไปหาผ้าผูกแขนนะ ตัว แบ่งครึ่ง สิแบ่งครึ่งก็ได้เนาะ โอ้ยมันเกิดก็ได้หลายแสนเติบได้นี่ โดย มื้อนี้เป็นวันที่ว่ามีความสุขมื้อนี้ ตั้งแต่เกิดมาในชีวิต เนาะ เกิดมาในชีวิตเราบ่เคยเป่าเค้กวันเกิดปีแรก แต่ว่าดีมุกดีใจหลายเนาะน้องเนาะ
ปีนี้เป็นปีที่โชคดีที่สุด
เป็นปีที่ว่าโชคดีที่สุดเหมือนปีนี้ มาพร้อมโชคมาพร้อมเพื่อนพร้อมชาติเนี่ยมาพร้อมมันทั้งผู้รักผู้ใหญ่เพื่อน ที่ได้สุดซอยเข้ามาเนาะ อันนี้น้องไอ้เนาะไปทางต้นจำปาหน่อยนึง ทางเอื้อยเพิ่นว่า เอื้อย ดวงจันทร์นี่แหละ ที่เพิ่นซื้อเค้กให้เจ้าเป้านี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าต้นจำปานี่ เอื้อยเราไปมักเราอะ ถ้าบ่จำเป็นนี่กะบ่อยากให้ถอนออกเราอะ เพราะว่าทางเอื้อยเรานี่เป็นหลอกที่ว่าเอกลักษณ์อยู่ในเฮือนในซ่านแต่กะถามว่านั่นบ่เรากะว่ามักเราอะเนาะ โดย มัก ถ้าว่าบ่มีอีหยังก็ให้เก็บไว้ก่อนเด้อเราอะ ให้แบบว่า ต้นจำปาเป็นต้นที่ว่าหลอกแบบ บริสุทธิ์นะหลอกสีขาวประมาณนี้แหละทางเอื้อยเพิ่นว่าเนาะ ทางเอื้อยเพิ่นก็มักปลูกต้นจำปาเพิ่นนะ โอ้ยที่ว่าสาวน้ำฝนเพิ่นตัดออกอะสิลายอยู่เราอะ จั่งใดก็ฝากอันบอกน้องแต๋วนี่เด้อ ถ้าว่าเป็นไป ถ้าว่าบ่มีอีหยังก็บ่ให้ตัดเราอะเนาะ
ตามที่เฮาคิด ดอกจำปาสีขาวเป็นดอกที่บริสุทธิ์
แม่นแบบเดียวกับเอื้อยเราคิดเลยเนาะ มีแต่ประมาณนั้นแหละน้องเอ้ย มีแต่ว่าตามที่เอื้อยเพิ่นแนะนำมาเนาะ มาบอกทางน้องแต๋วอีกเทื่อนึง แต่มีเรื่องหนึ่งเอื้อยสิถามเจ้าอยู่ แต่ว่าได้โอกาสเอื้อยสิถามเจ้าเนาะ แต่ว่านี่เอื้อยสิขอตัวกลับก่อน มีเอื้อยเพิ่นฝากถามว่าอยากให้เป็นของขวัญวันเกิดเจ้าหั้นแหละ แต่ว่ามื้อนี้ยันถามบ่ทัน อาจสิกลับไปก่อน เพราะว่าเวลาสิถึงเวลาเลิกเรียนแล้ว <laughs> เนาะ อ่ะ โอเค ลองเอ้ย เอ้ยขอตัวกลับก่อนเด้อเนาะ สบายดีเด้อเนาะ โดย อ่ะ ก็โอเค พ่อพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ที่บ้านน้องแต๋ว ช่องสะบุญขอตัวเดินทางเมือก่อนเด้อเนาะ จั่งใดก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เข้ามาเป็นกำลังใจแฮงใจในทีมงานของเฮาโดยตลอดเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณทั้งผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นที่ได้วางใจให้ทั้งสะบุญเป็นสะพานบุญให้ตลอดมาตลอดไปพ่อพี่น้องเอ้ย ขอขอบคุญขอบคุณ FC ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ แล้วก็เข้าชมคลิปบ่ข้ามโฆษณาเด้อ ขอบคุญขอบคุณทุกแฮงแรงใจเนาะ ที่เฮาเฮ็ดผิดเฮ็ดถูก เพิ่นก็คอมเมนต์มาบอก คอยบอกเฮาตลอด ถ้าบ่มี FC เฮาก็บ่ได้ถึงอยู่คุมื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ย ที่สะบุญอยู่ได้ในคุมื้อนี้ และพร้อมด้วยทีมงานเนาะ ก็ย้อน FC แล้วก็ทั้งผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นที่มีเมตตาใจสปอร์ตเนาะ โดย อ่ะ สำหรับคลิปนี้ทางเฮากะมีแต่รอถ้าเบิ่งติดตามนำกันอีกที่เฮือนของน้องแต๋วนะ FC ว่ามีเครื่องมาครบแล้ว ตามที่จริงกะจักมีส่วนใดแน่ เฮาก็ยังบ่ฮู้เนาะ ยังทางทีมงานเฮาที่ฮู้ๆ ตอนนี้กะมีอยู่ บางคนกะมี บางคนกะยังบ่มีเนาะ แต่ว่าเฮาสิคุยกันเรื่องสมทบเรื่องซื้อเอาดินเข้าเฮือนน้องแต๋ว แล้วกะส่วนแร่ส่วนทรายเนาะ เดี๋ยวก็จะตกลงกันว่าอีกเทื่อนึง สำหรับคลิปนี้ทางสะบุญขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อ ขอกล่าวว่าสบายดี